ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันปีใหม่ของชาวไทย ผู้คนต่างเฉลิมฉลองและสนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์ที่สืบทอดต่อกันมาแต่ช้านาน พอใกล้วันสงกรานต์ในทุกๆปี จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้กลับมาเยี่ยมเยือนครอบครัว และอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ปีนี้นนท์ก็ตั้งใจจะกลับบ้านเกิดของตัวเองเช่นกัน หลังจากที่เขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นเวลานานหลายปี ทันทีที่มาถึงบ้าน นนท์ก็เข้าไปหาผู้เป็นแม่และได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนาน สักพัก โทนที่เป็นเพื่อนสนิทของนนท์ ก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มารับนนท์ที่หน้าบ้านเพื่อที่จะออกไปเล่นน้ำกัน ทั้งคู่มานั่งสังสรรค์ที่บ้านของโทนอยู่สักพัก โทนจึงได้เอ่ยปากชวนนนท์ให้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก เพราะโทนรู้มาว่าที่นั่นมีงานบุญน่าจะมีคนเยอะ นนท์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงในทันที ทางคู่ได้ขออาศัยท้ายรถกระบะของชาวบ้านที่กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านนั้นพอดี ทันทีที่มาถึงทางคู่ก็เดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยผู้คน ไล่สาดน้ำปะแป้งกันอย่างสนุกสนาน นนท์และโทนเที่ยวเล่นกันไปจนถึงค่ำ ก่อนทั้งคู่จะเดินมาที่ลานกว้างกลางหมู่บ้านที่มีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวตั้งวงกินเหล้ากัน กลับกันเถอะวะกูกลัวพวกมันมีเรื่องกันแล้วเราจะโดนลูกหลงไปด้วย อีกสักพักได้ไหมวะกูกำลังสนุกอยู่เลย ในระหว่างที่กำลังยืนคุยกันอยู่นั้น สิ่งที่นนท์กังวลก็ได้เกิดขึ้น กลุ่มวัยรุ่นเกิดทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง ส่งเสียงเอะอะโวยวายจนผู้คนแตกตื่น ทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมากกับเสียงปืนที่ดังขึ้นท่ามกลางความวุ่นวาย นนท์ได้เหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น ทั้งคู่รีบพากันวิ่งหนีออกมาจนถึงถนน กูบอกแล้วให้รีบกลับเมื่อกี้กูเห็นคนถูกยิงด้วย กูก็ไม่คิดว่ามันจะยิงกัน โชคดีที่เราไม่เป็นอะไร แล้วทีนี้เราจะกลับกันยังไงวะ ยืนคุยกันได้สักพักนนท์ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของเขา